เห็นด้วยทุกคำทั้งประโยค My child is my miracle อันนี้คือเรื่องจริงเลย คือต้องบอกว่าไอซ์เป็นคุณแม่ที่อยากเป็นแม่มากๆแบบว่าตั้งตารอคอยการได้เป็นคุณแม่ อยากรู้ว่าการเป็นแม่จะเป็นยังไง ตั้งแต่วินาทีแรกเลยค่ะ ที่แบบรู้ว่ามีน้อง จนแบบว่าน้องคลอดออกมา จนได้เลี้ยงน้อง แล้วก็จนทุกวันนี้ที่น้องโตอะทุกวินาทีทุก moment อะมันคือแบบ miracle จริงๆอะไอรู้สึกว่าคนที่ไม่มีลูก แล้วก็คนที่ไม่ได้เป็นแม่จะไม่มีโอกาสได้เข้าใจความรู้สึกนี้เลย มันทำให้ไอรู้สึกแบบเป็น my pride จริงๆเฮ้ยมันรู้สึกดีมากๆที่แบบได้มีโอกาสเป็นคุณแม่อย่างเงี้ยค่ะ คือคนที่เป็นคุณแม่มือใหม่ทุกคนจะต้องได้รับคำขู่ว่า
เดี๋ยวแม่จะไม่ได้นอน แม่จะต้องนอนดึก แม่จะต้องปั๊มนม แม่จะต้องนู่นนี่นั่น
ก่อนที่จะเป็นแม่เราจะรู้สึกว่านั่นคือคำขู่ แต่พอเป็นแม่จริงๆรู้สึกว่านั่นคือเรื่องจริง การที่ไม่ได้นอนอ่ะมันไม่รู้สึกแบบเหนื่อยยากหรือว่าลำบากขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าเรามีเพื่อนคู่ใจหรือแบบว่าสิ่งอำนวยความสะดวกที่มันโอเคมากพอค่ะ อย่างไอก็เป็นคุณแม่ปั๊มนมเนาะ ลูกทั้งสองคนของไออะค่ะคือไอแบบว่าให้นมแม่ทั้งสองคนนะคะ คนแรกก็คือเข้าเต้าเลย ส่วนคนที่สองเนี่ยมาสายปั๊มนม การที่เรามีเครื่องปั๊มนมที่มันแบบสะดวกสบายมากพอค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบการตื่นขึ้นมา มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากขนาดนั้น มันมีอะไรมาอำนวยความสะดวกเรานะคะ ซึ่งสำหรับไอซ์อะคือ Brusta เลย โดยเฉพาะรุ่นเมเร่นะคะ เป็นรุ่น hands free ไร้สายคือไอชอบมาก love มาก เพราะมันใช้งานสะดวกมาก แล้วก็ไม่ใช่แค่ตอนนอนด้วยนะ มันคือระหว่างวัน การปั๊มนมอะต้องเป็นอะไรที่แบบว่าสะดวกสบาย ถ้าเกิดว่าเจอเครื่องปั๊มนมที่มันคู่ใจอะค่ะ มันทำให้ไม่ว่าจะเหนื่อย ไม่ว่าจะยาก ไม่ว่าจะอะไรอะชีวิตมันจะง่ายขึ้น การเป็นแม่มันจะง่ายขึ้นค่ะ
Brusta BelieveInMiracle.